สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะเฮ้ยอันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ login ตั๋วกาชาพิเศษนะครับทั้งหมดประมาณ 14 ใบ7 2 14 นะครับนี่เลยอย่าลืมมา login กันนะครับเวลาอีก11 วัน นี่เลยนะครับมาละนะครับช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตกนะครับขนาดนี้เป็นช่วงสุ่มของอีเวนต์ดาวตกจะไปอย่างหน้าอีเวนต์เพื่อคว้าโชคหรือไม่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดาวตกนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมมีอยู่3 ID นะเดี๋ยวมาลุ้นกัน3 ID ว่าจะออกสีรุ้งบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยแอบไปเปิดเฟซดูแลเห็นเขาโพสต์กันอยู่นะครับว่าดำล้วนเลย <laughs> แต่ผมยังไม่อยากดูเยอะเดี๋ยวเรามาลุ้นของเราเองนะมันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งแบบโอ้โหผมเห็นนะดำแบบเป็นแถบกันเลยอะนะแล้วก็มีฟ้า ได้รุ้งมาคือโชคดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ID หลักของผมเนี่ยจะได้สีรุ้งกับเขาบ้างหรือเปล่ากดไปผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะฮะแต่เบื้องต้นน่ะจากที่ผมคาดเดาก็คือเหมือนเกมเขาน่าจะแบบ สุ่มให้เราแล้วแหละ โอ้รุ้งไม่มีเลยนะฮะ นี่ครับผมได้55ครั้งนะฮะโอ้โหไม่มีรุ้งออกเลยครับอันนี้คือค้อนของผมนะก็คือค้อนหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้4ใช่ไหม ก็เลยเอา ก็คือค้อน1รอบเนี่ยมันใช้4นะฮะ ผมมีค้อนอยู่233นะครับหาร4ก็จะออกมา55ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สะสมค้อน2เยอะๆเนี่ยก็ได้เยอะไปตามจำนวนนะครับแต่ผมได้สี โอ้โหเนี่ยได้สีดำมาเต็มเลยอะฮะ <laughs> สีรุ้งคือ ไอตรงเนี้ยนะครับไอรางวัลเนี่ยไอ1 2 3มันเนี่ยนะครับถ้าอยากได้เนี่ยมันต้องออกสีรุ้งไง ถ้าได้นะมันจะออกสีรุ้งแต่มันไม่มีไงก็อดประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็รางวัลนะครับจะมีนี่เลยนะครับตั้งแต่1ถึง10นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะได้อะไรกันบ้างนะฮะไปใช้ค้อนเปิดไปเลยครับโอเค เปิดไปเลยครับ เฮ้ยโอ้โหตั๋วกาชา1ใบนี่คุ้มนะได้อยู่ เปิดไป อุ้ยอันนี้ผมว่าได้นะมันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเศษนะครับเศษของศักยภาพนะฮะสีฟ้าได้เก็บไปลุ้นที่เดียวโอ้โห50ขนนก เฮ้ย10ขนนก มันก็จะมีประวัติขึ้นด้วยว่าเราแบบเฮ้ย ทุบอะไรไปบ้างนะครับซึ่งรางวัลสูงสุดผมได้แค่ที่7เองนะก็คือไอเนี่ย10,000 <laughs> 10,000ไอ้นี่เพชรนะ10,000เพชรกิวเอ้ยตัวผมว่าตั๋วกาชา1ใบก็คุ้มนะถ้าให้แลกเนี่ยได้อยู่ ตั๋วกาชาเยอะตั๋วกาชาเยอะนะครับประมาณ3ใบแหละ อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ครับศักยภาพ โอ้นะฮะมันมีทุบที่เดียวไหมอ๋อมันกดตรงนี้ที่เดียวได้เลยนะแต่เราลุ้นๆหน่อยแล้วกันนะฮะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสีดำผมว่าสีดำเนี่ยรางวัลสูงสุดน่าจะอยู่ประมาณที่7แต่ว่าเพราะว่าผมไม่มีรางวัลมันไม่เขียนเลข6เลยอะมันมี เลข7เลข8เลข9เลข10เนาะเนี่ยเลข8นะครับรางวัลธรรมดาที่8รางวัลอันนี้ดาวตกหายากรางวัลที่7นะฮะ สูงสุดนะสีดำน่าจะ7ส่วนรางวัลที่9คือกาชานะตั๋วกาชา1ใบ นี่เลยเฮ้ยโอ้โหผมว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยมีลุ้นตั๋วกาชา10ใบแล้วก็กบนะเขี้ยว ผมว่าสีฟ้าเนี่ยมีลุ้นรางวัล4 5 6นะส่วนสีดำเนี่ย7 8 9 10ส่วนสีลุ้ง1 2 3โอ้โหไอดีผมไม่ได้สีลุ้งว่ะ แต่มันออกยากจริงแหละถ้าพูดกันตามตรงนะฮะ นี่ฮะผมว่าได้ตั๋วกาชาเยอะอยู่นะ เราเก็บไปเปิด Ranger ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีตู้นะครับรวมแสงรวมมืดมา เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับโอ้โหดำร่วน <laughs> ดำร่วนนะฮะ เอามา โอ้โหลุงจะออกบ้างครับป่ะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลย อ่ะ ตอนแรกผมนึกว่า1ค้อนเนี่ยมันใช้28ชิ้นนะ28ไม่ใช่นะครับ1ค้อนนี่มันใช้แค่4ในการทุบ1ลูกเนี่ยมันใช้แค่4เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เก็บเยอะๆเนี่ยหรือว่าเก็บจนตันเนี่ยก็ยินดีด้วยนะได้ไข่เยอะกว่าคนอื่นนะครับได้ลุ้นไข่เยอะกว่าคนอื่นแต่แบบโอ้โหนี่ผม50กว่าไข่ก็แบบ ไม่มาเลยนะครับลุงนะ มันแล้วแต่ ID อ่ะผมว่านะ แล้วแต่ ID จริงๆนะฮะ โอเคมันมีเลือกแบบผมไม่อยากทุบที่เดียวไงแต่ผมอยากลุ้นสีฟ้าไง ถ้ามีแบบให้เลือกทุบสีดำอย่างเดียวก็จะทุบไปอยู่แต่จะมาลุ้นสีฟ้าครับ โอเค อ่ะ สุดท้ายละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสีฟ้าเนี่ยโอ้โหอันนี้มาติดกัน3ลูกเลยนะอ่ะโอเคครับทุบไปปึ้ง ได้อะไรอันนี้ได้เอาได้เคี่ยวผมว่าเคี่ยวได้นะเผื่อแบบคนที่มีอุปกรณ์7ดาวแล้วขาดนี่ไง รางวัล4 5 6แน่เลยตั๋วกาชา10ใบมา ตั๋วกาชาโอ้โหเหมือนรู้ตั๋วกาชา10ใบ มา ตั๋วกาชา10ใบ เอ้ยกบว่ะตัวกระชาก10ใบ อุ้ยกบอีกแล้วเอ้ยกบเยอะนะ <laughs> ตัวกระชาก10ใบ กบอีกแล้วเฮ้ยกบ3นะตัวกระชากโอ้โหเขี้ยวว่ะ หมดย่างเอาย่างตัวกระชาก กบเยอะเอ้ยผมได้กบหลายตัวเลยอ่ะ โอ้เขี้ยวอ่ะผมว่าไอดีใหม่เนี่ยน่าจะดีใจนะถ้าได้สีฟ้าเยอะๆอ่ะโอ้โหกบหมดเลย <laughs> นี่ฮะเราได้อ๋อเขาเขียนไว้เนาะผมได้ตั๋วกาชา10ใบมา2รอบนะ นี่ฮะ2รอบก็คือ20ใบแล้วก็1ใบเนี่ยได้มา11เฮ้ยผมได้ตั๋วกาชา1ใบมา11เลยอ่ะ31ใบตั๋วกาชากบฟ้าผมได้มา6ตัวเขี้ยวอีก30แล้วก็เป็นของรางวัลที่เหลือครับพอเราทุบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับของรางวัลก็จะเด้งเข้ากล่องจดหมายมาเลยเห็นปะ ผมได้กบฟ้ามา6ตัวแล้วก็ตั๋วกาชามาอีก30กว่าใบอ่ะเดี๋ยวลองเปิดตู้นี้สักนิดนึงนะสัก20แล้วกันนะไปเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะดองไว้โคลาโบแล้วเพราะว่าโคตรแสงโคตรมืดผมไม่รู้จะหาตัวอะไรไงเฮ้ยมาหน่อยดิไอ ตัวไอ้นั่นอะ <laughs> บรอสอะเอ้ยเอาไปอีก โอ้อ่ะผมให้เหลือ20ตัวพอ เฮ้ยไม่มาเลยอะทำไมมันออกยากจังวะโอเคนะออกยากจริงนะอ่ะตู้นี้นะครับไปเดี๋ยวไปลุ้น ID ต่อไปกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับผมอันนี้จะเป็น ID คาราเมลนะครับพ่อคือ ID หลักผมมาได้คอนเยอะสุดแล้วส่วน ID รองๆผมน่าจะคอนน้อยดิก็มันมีลุ้นโอกาสไอ้ลูกบอลสีลุงยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ลุงบ้างหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ลุงเลยอะครับนี่ฮะ195นะฮะลุงไม่โผล่เลยแต่สีฟ้ามา11อ่ะทุบทั้งหมดไปเลยครับทีเดียว เรียบร้อยฮะ ได้กบมา3นะฮะ โอเค โอ้โห เฮ้ยทุบทีเดียว ไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ตั๋วกาชา10ใบเลยไอดีนี้อ่ะทำไมเกลือจังวะ โอเคนะก็เรียบร้อยครับไอดีนี้ไม่มีตั๋วกาชานะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดเล่นนะหน่อยนะเผื่อออกไง ไม่มาเลยว่ะออกยากจริงเนาะ โอ้เรียบร้อยครับมาต่อกันนะครับอันนี้เป็น ID ที่เพิ่งเล่นนะได้นิดเดียวเองอะของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นหน่อยนะว่าจะได้อะไรเขาบ้างหรือเปล่าเผื่อแบบ ID ใหม่อ่ะได้เกิดอะไรเงี้ย ลูกบอลลุงออกนะ โอ้โห มันก็มีตามจำนวนนะเอาทุบให้หมดเลย <laughs> มีอยู่นิดเดียวนะครับ เฮ้ยตั๋วกาชา10ใบอ่ะได้อยู่แต่ไอดีนี้ก็ตั๋วกาชามันเยอะแล้วอ่ะ ใช่ไหมอ่ะมันเยอะแล้วอ่ะก็คือพร้อมรอแบบแสงมืดละตู้รวมแสงลมมืดแล้วเดี๋ยวหาตัวกันเลยฮะ เอ้า ทำไมไม่ได้อ่ะทำไมเปิดไปได้นะครับเมื่อกี้เกิดขัดข้องอะไรขึ้นนะฮะ ชายตัมปี้ โอ้นักข่าวครับ โอ้ผ้าคลุม กระบองเพชรอ่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวตั๋วกาชาหมดโอ้มันออกยากจริงนะผมลองเปิดไปหลาย ID แล้วนะไอตัวบอสตัวเนี้ยไม่ออกเลยจะว่าจะเอามารีวิวหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาต่อกันใน ID สุดท้ายนะครับผมนะโอ้โหไม่ออกเลยนะ อะไรครับเนี่ย ID ผมเยอะนะก็เล่นแต่ ID หลักอาจจะเก็บคอนเยอะสุดแล้วส่วน ID ลองๆผมไม่ได้ค่อยเคลียร์ quest ประจำวันสักเท่าไหร่ มันก็เลยจะมีคอนน้อยนะครับแล้วมีคอนน้อยผมว่ามัน โอ้สีฟ้าสามอันเองอ่ะ <laughs> โอ้สีเหลือสีดำหมดเลยนะครับผมโอ้เอ้า สีฟ้าสามอันได้ตั๋วกาชา10 ใบไอ้นี่วะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ โอ้เรียบร้อยว่ะทุกคน <laughs> รางวัลสูงสุดผมได้แค่ที่4นะคือตั๋วกาชา1 2 3ไม่ได้เลยเหรอนะครับ อุ้ยทำไมตั๋วกาชาเยอะจังวะลองเปิดหน่อยนะครับไอดีนี้ ตั๋วกาชาเต็มเลยอ่ะ บาวไอบอสผู้กันนะ โอ้โหบอสผู้กันไม่มาเลยว่ะทุกคน ออกยากจริงนะฮะ เกลือว่ะไม่มาเลยครับบอสผู้กันไอตัวนี้ตัวเก่านะครับ โอ้โห มา ไม่ออกจริงนะผมมันออกยากเกินไปละตัวเนี้ย <laughs> จะออกยากเกินไปแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมไอ้ดาวตกนะครับถามว่าเฮ้ย เอาตามตรงนะผมมองว่า มันก็โอเคแหละนะครับถ้าแบบ เราไม่ได้หวังนะเราไม่ได้หวังแบบไอ้แบบคือถ้าเราไม่ได้หวังแบบ1 2 3เนี่ยผมว่ามันก็ได้อยู่นะตัวกาชากบอะไรพวกเนี้ยก็ได้อยู่นะครับแต่ ใจจริงก็อยากได้ของดีกว่านี้เนาะแต่มันไม่ได้ไงก็เสียดายอยู่เหมือนกันก็กิจกรรมนี้นะครับใครที่ได้แบบเฮ้ยของดีๆรางวัล1 2 3ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เนาะหรือว่าใครได้อะไรกันบ้างนะครับส่วน ID ที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่ออกเลยนะครับสำหรับไอ้ลูกสีไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าลูกอะไรนะเนี่ยไอ้ลูกลุงลุงอ่ะนะฮะถ้าลูกลุงลุงเนี่ยผมว่ามีลุ้นเลยนะครับรางวัล1 2 3แต่ไอ้ลูกลุงไม่ออกก็อดไปนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ